อืม พูดไม่รู้เรื่องเลย
เริ่มถ่ายแล้วนะ
อืม
แต่ มันถึงสักหนึ่งเนื้อเป็น ติดเนื้อปูไปนำปูน้ำก็ได้
เตรียมไม้ทำว่าวเตรียมไม้ทำว่าว
วิธีของวันนี้
<laughs> ลูกเอากระดาษมาบัง
มันจะ
อืม
ตะเวจำปอง ตะเวจำแต่คน
เตรียมไม้ทำว่าว
ไม่จำหมอ
ออติก
ฮะ
หยิบเหล็กมาให้หน่อย
เนี่ย
หยิบดีๆนะหนัก อันน่ะ
ขี้เกียจ
เฮ้ย ทำให้ดีไหมเนี่ย
เสียใจไม่ต้องหรอก
เราจะพาออกข้างใน
นะเสียใจไม่ต้องหรอก อย่าไปใกล้มีดพ่อนะคะลูก
ระวังนะ
เอ้าโดด
แม่แม่แม่ขออย่าไปอย่าไป
โอ้ย นิสัยกับพ่อคักเนาะ นางโต๊ะกับพ่อคัก
อะไร อย่านั่งนู่นเลย
นั่งใส่กันนั่งดอก
กินเจ้าการ ตายไหม
แม่
มีกำลังใจด้วยกำลังใจตัวน้อย
แม่
จ้า
พ่อ พ่อ
อืมทำไมครับ
นี่
โอ้ เที่ยวเที่ยวโอ้ยเที่ยวครับ
ฮะ
ไม่ ออกปูนว่าอยากลงหรอครับ
อืม
ออกว่าเรียน
พ่อพ่อ
เอาถอยไปหน่อยออฟติก โอเค โอ้ว้าวออฟติก มันเริ่มใหญ่กว่าคนอีก วิ่งไหวไหมเนี่ย
ฮะ
วิ่งไหวเปล่า
ไหว มันจะขึ้นไปด้วยเลย
อ๋อจะขึ้นอ๋อ เดี๋ยวกำลังจะ
ไม่ยังฟ้าเลย
โอเคเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวกำลัง
ทำว่าง
กำลังอ่ากำลังทำว่าวกำลังจะติดกาวติดกาวติดกระดาษเดี๋ยวคอยดูแป๊บหนึ่ง
จะ ค่อย ค่อยเล่น
อืมสวยเลย
สีตัดกันมากอะ
เยี่ยมหน่อย โอ้แจ๋ว เสร็จแล้วนะครับทำว่าวเสร็จแล้วโอ้เก๊กใหญ่เลยนางแบบ ช่วยกันทำจนเสร็จดึกเลยนะวันเนี้ย โอ้ mini heart ด้วยสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทดลองกันบิน โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค
ถ่ายวิดีโอไหมนะ
ถ่ายวิดีโอด้วย
โอเค ไปลองกัน
ไปเดี๋ยวไปลองว่าวกัน แต่ไม่
ก็ต้องขยับ
มันไม่ขึ้นหรอมั้งพ่อ
อืมต้องต้องลองต้องดีๆต้องขยับไอ้นี่ แล้วก็ มันไม่มีคนจับให้นะ